เซ็ตคู่คุ้มการใช้งานนะครับ ตัวนี้จัดโปรพิเศษนะครับผมคู่กันนะครับผมอ่าส่งฟรี สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมเรามาดูการใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็นมีดฝานกล้วยนะครับใช้ตัดแต่งกิ่งถางหญ้านะครับผมส่วนตัวนี้ไว้เลื่อยไม้นะอ่ะ มาครับผมคุณลูกค้าผมเดี๋ยวผมจะเลื่อยนะครับกิ่งไม้ต้นไม้ใหญ่ๆขนาดนี้ให้ดูนะครับ ตอนนี้ขาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะดูครับผม นี่ครับผมดูครับ เลื่อยแป๊บเดียวอ่ะมาชมใกล้ๆเลยนะครับผม นี่ เห็นไหมครับ อ่ากิ่งใหญ่ขนาดนี้ก็เอาอยู่นะผมไม่หวั่นเลยนะครับผมวันนี้ผมมาจัดโปรพิเศษให้นะครับผมอ่ะเลื่อยนะครับด้ามหัวนกแก้วตัวนี้นะครับผมต่อด้ามได้ด้วยนะครับผมอ่าไปพร้อมกับมีดอ่าฝานกล้วยตัวนี้นะครับผมราคานะครับสี่ร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางครับลูกค้าท่านใดหรือพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับผมสามารถพิมพ์สนใจใต้คลิปได้เลยนะครับผมอ่ะดูอีกทีนะครับผม นี่คมๆเลยนะครับ ใครที่สนใจพิมพ์สนใจใต้คลิปเลยนะครับ